สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมาอัปเดตบอสบอยซอแอนเมื่อคืนนะครับซอแอนเล่นอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนบอสบอยเล่นอยู่ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับในช่วงของการเต้ยลาบอสบอยก็มาไลฟ์นะครับมาพูดคุยทักทายกับแฟนคลับก็มีหนึ่งคำถามนะครับซึ่งบอสบอยก็ขอตอบนั่นก็คือถามว่าต่อไปเนี่ย เอ บี จะเลื่อนลางจางไปหรือเปล่าเพราะว่าซอแอนก็ไม่ค่อยได้ขึ้นหมอลำใจเกินร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> บอสบอยก็เลยว่าต้องขอตอบหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับไม่ได้เรือนลางไม่ได้หายไปไหน ยังมี คิวงานขึ้นใจเกินร้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ
วิถีชีวิตก็จังซี่เนาะได้มา สัมผัส เหตุงานตอนกลางคืนเดินทางไปเปลี่ยนสถานที่อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนอากาศก็สิบ่คือกัน เมื่อนี้อยู่โคราชครับ กำลังสิลงห่าน หมอลำกำลังเตยล่ากันอยู่ อำเภอชุมพวงครับบ่ทันได้เลิกอยู่ เวลา มาตรฐานก็คือหกประมาณหกโมงเช้า ช่วงหน้า หน้าหนาวนะครับหรือว่าช่วง เดือนนี้ ฮอดมีนาเมษามากก็สิอยู่วังตีห้าก็แจ้งแล้ว ครับมีคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวผมสิอ่านงานก็งานสำคัญเงินก็สำคัญสุขภาพร่างกายและครอบครัวก็สำคัญนะคะยิ่งฤดูกาลหน้าจะไม่เห็นซอบนเวทีใจเกินร้อยแล้วผู้จัดการซอรับแต่งานไกลๆทั้งนั้นคำว่า เอ บี ก็จะค่อยๆหายไปบ่ค่อยหายครับ บ่หายเพราะว่าจริงๆคือกลางวันเนี่ยก็อยู่ด้วยกันอยู่กลางคืนก็ไม่ใช่น้อยนะฮะเดือนหนึ่งก็ยัง หกเจ็ดงานคือเก่า เอ บี แอน อรดีบนเวทีใจเกินร้อยเจ้าภาพก็ยังจ้างคือเก่า นะครับและผู้จัดการแอน กับผมก็ยังไม่ทันเห็นคิวงานเนี่ยเพราะว่าผมก็ ก็รอ รอคิวงานแบบเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ แต่ว่าของผมคือผมหูล่วงหน้าแล้วส่วนมากงานก็อยู่อีสานคือเก่านี่แหละหม่องเก่าหม่องเคยทำมาหากินเนี่ยวนเวียนกันอยู่แถวนี้ นะครับแต่ว่าก็มีแอนอยู่เด้ พี่น้องมีแอนอยู่เดือนหนึ่งกับหลายงานอยู่เด้เห็นแอดอ่าพี่นิวส่งคิวให้นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง เดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมเอาคิวให้เบิ่งเนาะคิวปีหน้า อันยังหลายคือเก่าอยู่ได้ เอ บี ก็ได้ อันนี้เดือนกุมภาหกแปดนี่ก็มี เอ บี นี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันก็อาจสิเข้ามาเติมอีก จริงๆคิวงานคือเต็มหมดแล้วแต่ว่าผม ผมบ่ทันได้อัปเดตกับพี่นิวนี่อันนี้เดือนนี้ก็หกงาน กุมภา มีนาก็สี่แล้วอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะ มกราก็หกคือกันนี่เห็นบ่ อืม ครับก็ยังก็ยังคือเก่าครับบ่หายบ่หายบ่ต้องคิดหลายเด้อครับ แล้วก็มีวันหยุดพร้อมเห็นบ่ ผมก็หยุดเดือนละสามสี่มื้อเพื่อที่สิแบบได้อยู่กับครอบครัวนี่ <coughs> หยุดนี่คือหยุดบ่มีงานแสดงเด้ ให้แอนนิวเราเฮ็ดวันหยุดไว้นี่เห็นบ่ก็สิ ให้เพิ่นคุยกันกับพี่โต้งว่าให้หยุดตรงกันนี่เห็นบ่มกราก็มีว่าพักวงพักวงพักวงซุปีบ่มีเด้ครับ อืม นะครับก็เฮ็ดวันหยุดไว้เดือนละ สามงานอยู่ นะครับสามมื้อ คือความเป็นห่วงอยากให้ลูกๆอยู่ด้วยกันครับผมธรรมดาทำงาน มันก็หักห่วงคือทอดหึงหวงธรรมดาคือ สามีภรรยาทั่วไปนี่แหละพี่น้องหมู่เจ้าอย่าคิดว่าถ้าข่อยหึงหลายเขาก็หึงข่อยคือกัน ส่วนมากคนก็สิว่าโอ้ผมมันผมก็ไปเห็นคอมเมนต์หลายๆอย่างเนาะ วัดผาไม่มีแอนครับผม ไม่มีแอนนะครับวัดผาปีนี้บ่มีแอนครับ อ่า หลายคนก็คอมเมนต์ว่าผมงอแงผมเครียดไงผมเอาแต่ใจผมขี้หึงจังซี้หมู่เจ้าบางสิ่งบางอย่างเฮาเป็นผู้ชายอ่ะมันมันบ่สามารถที่สิมานั่งไลฟ์สดแล้วก็มาเว้าเรื่องส่วนตัวให้พี่น้องฟังเด้อ จริงๆคือมันบ่ได้มีหยังเกินไปเลยมันก็คือ วิถีชีวิตของชีวิตคู่ คือคือทั่วๆไปล่ะพี่น้อง คือทั่วๆไป แต่สุดท้ายมันก็นอนเว้ากันเนาะหมู่ข่อยนอนเว้ากันแหม สุดท้ายมันก็นอนเว้ากัน มันก็จบ นะครับ มันก็ธรรมดาเด้มันก็ก็ธรรมดาเลยคือทั่วทั่วไปเลย ก็คุยกันยามบ่ได้อยู่นำกันก็คุยกันตลอดแทบสิ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> นอกจากยามนอน คือคือมันต้องนอนเนาะเพราะแต่ละมื้อมันต้องมีจัดการเวลานอนเนี่ยนอกเหนือจากการนอนเนี่ยก็ วิดีโอคอลหากันตลอด นะครับ นี่เห็นบ่น้องแอนขี้หึงบ่อยมากกว่า นี่ล่ะบางคนก็ว่าผมหึง ผมเอาแต่ใจ ผมเครียดง่าย ผมคือเด็กน้อยจั่งซั้นจั่งซี้จริง ๆ มันบ่แม่นหรอกครับ คือ คือนี่มีอรพินนี่มาอีกแล้วนี่อรพินนนทิราชนี่ คือคือมันบ่ได้ห่างกันเลยเด้ครับแต่บางคนคู่ชีวิตบางคนฮอดไปอยู่เมืองนอกก็มีเด้เขาเจ้าคือไปได้แม่นบ่อันนี้หมู่ข้อยห่างกันไม่ถึงสัปดาห์เลยก็ต้องได้เจอกัน ห่างกันหน่อยก็เห็นบ่ผมก็บินไปกรุงเทพแอนก็บินมาที่นี่ ครับ โอ้ย คนสิเป็นน่ะนะ คนสิเป็นหมายหมายถึงว่าเหตุที่มันจะต้องเลิกกันนี่คือคนใดคนหนึ่งจะต้องมีคนอื่นนะถึงถึงสิเลิกกันสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมคือผมพอแล้ว อัน แล้วที่เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่คันคนสิเป็นเนี่ยอยู่นำกันก็เป็น แม่นบ่ครับคันคนสิไปมีเมียน้อยหรือสิไปมีแบบกิ๊กมีอิหยังเสียอยู่นำกันก็เป็นคันคนสิเป็นน่ะคันคนสิบ่เป็นห่างกันเป็นปีก็ยังแบบมีเป้าหมายว่าเออทุกคนตอนนี้มันทำงานได้มันเป็นโอกาสก็ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่สิมาหาเงินหาทองมาสร้างรายได้มันก็มีแน่เว้าบ่เข้าใจกันมันก็ธรรมดาล่ะบ่แม่นแค่ผัวกับเมียดอกกับพ่อกับแม่เฮาบางเที่ยอยู่นำกันเนาะคนอยู่นำกันแม่นบ่ลิ้นกับฟันมันก็ธรรมดาบ่มีดอกผัวเมียสิบ่หึงกันนอกจากบ่ฮักกันแล้วเอ้ยแม่นความครับแม่นบ่อืมโอกาสมันเพิ่งมาแอนก็เพิ่งได้เฮ็ดงาน แอนก็เพิ่งได้เฮ็ดงานเนี่ยจังปีที่แล้วเฮ็ดงานมาทั้งปีเนี่ยเงินคือหมดทุกบาทเพราะว่าหยังกระทั่งแบบ เอ่อเงินก็หมดทุกบาทเพราะอะไรครับเพราะว่าทั้งทำบ้านทำซึ่งเฮ็ดบ้านอยู่ให้แม่เนาะอยู่หั่นก็ สามสี่ ล้านพุ่นเดะพอมาซื้อที่ใหม่แล้วก็เฮ็ดแล้วก็มาเฮ็ดกฐินนะครับแล้วก็ก็เพิ่งซื้อบ้านขอนแก่นนะฮะก็เพิ่งซื้อรถตู้ก็เพิ่งจ่ายหมดนะครับก็คือบ่อยากเก็บหนี้ไว้เนาะบ่อยากเป็นหนี้แล้วที่นี่ผมก็เหมือนที่กันผมก็เงินเก็บสะสมมาก็ไปกับโรงแรมทองเก็บสะสมมาก็มาซื้อบ้านอยู่กรุงเทพซื้อเพื่อที่สิให้มันสะดวกทั้งแอนทั้งผมโดยเฉพาะแอนที่ต้องอยู่กรุงเทพตลอดนี่คันบ่ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพนี่จักสิจังได๋สิปักหลักอยู่ไสมันเหมือนไม่มีที่ปักหลักอ่ะเออเพราะว่างานของแอนน่ะโซนภาคกลางมันมีอยู่เดือนละหลายหลายมือนะครับก็มาซื้ออันผาดคือมันพึ่งหาเงินได้เป็นจริงเป็นจังนี่หลังโควิดนี่เด้พี่น้อง นะครับฉะนั้นมันก็ยังเป็นโอกาสที่จะทำงานอยู่แล้วแอนตอนนี้ก็สามารถแบบรับงานได้ราคาที่มันดีด้วยเพิ่นก็เลยเอา นะครับ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ เนาะแต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันอยู่ก็เพิ่งได้เริ่มเก็บเงิน นะครับ ยังว่าผมผมไม่ผมกับคือผมกับเหมือนเลยเด้แต่ว่าคือถ้าถามว่าทรัพย์สินอย่างอื่นมันก็มีแหละเออแต่ว่าเงินสดแต่มันบ่มีเพราะว่าอย่างก็ไปกับโรงแรมไปกับซื้อบ้านอยู่กรุงเทพเป็นบ่ครับก็มาซื้อรถซื้อ นี่ นะฮะแล้วก็ อ่า มันบ่แม่นแต่ผมแบบหาอันสมมุติว่ารับงานคือละ สามแสน ตอนนี้เนาะคือละ สามแสน มันบ่แม่นว่าสิเหลือผมทั้ง สามแสน เลยพี่น้องคือใส่ใจแต่ละมื้อ ใส่ใจแต่ละมื้อลูกน้อง สองสามร้อย กว่าคนเนี่ยค่าน้ำมูกน้ำมันค่าทุกอย่างค่าซ่อมบำรุงเนี่ย แต่ละปีไปซ่อมผลงานช่วงกันยา เอ่อกรกเอ่อกรกฎาสิงหากันยาที่งดรับงานเพื่อที่สิซ่อมเก็บตัวน้องๆเนี่ยเฮ็ดผลงานใหม่นี่ปีนึงต้องลงทุนใหม่บ่ต่ำกว่า ห้าหกล้าน นะครับมันบ่แม่นว่าหามาแล้วเข้ากระเป๋าผมอย่างเดียว คันบ่มีรายจ่ายมันก็รวยตายทนตัวเนาะแม่นบ่เออมันก็มีรายจ่ายนะครับวงแต่ละมือออกงานมานี่รับงาน สามแสน ได้เดี๋ยวนี้แต่ว่าก็เทื่อสิเหลือเจ้าของแม่นบ่ล่ะก็หักค่านั่นค่านี่ค่าซ่อมบำรุงนี่มื้อคืนนี่ ก็ไปเอารถรถคันนึงซ่อมไว้อยุธยาตั้งแต่ช่วงลงไปกรุงเทพเนาะอาทิตย์นึงแล้ว เปลี่ยนเครื่องใหม่ สามแสน สองแสน กว่าบาทนี่ ก็เพิ่งจ่ายไป นะครับ
ช่วงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับบอสบอยซอแอนถึงแม้ว่าจะห่างกัน บางช่วงบางเวลาแต่ ยังโทรหากันยังคุยกันตลอดก็เหมือนบอสบอยพูดนะครับก็บินหากันมั่งแล้วก็งานก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เจอเจอกันทั้งเดือนทั้งอาทิตย์นะครับ ก็เจอเจอกันเป็นประจำแฟนคลับก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่า เอ บี จะเรือนจางหายไปไหนมันอยู่ในใจนะครับถ้ารักแล้วถ้าแฟนคลับทุกคนนะครับ เอ่อเห็นเขาอยู่ด้วยกันมีความสุขชีวิตที่มีความสุขอันนี้ก็ยิ้มแล้วรับรองว่าอย่างตัวแอดมินเนี่ยไม่รู้มันจะจางไปไหนมันไม่จางหรอกครับเขาก็อยู่ด้วยกันเขาแต่งงานกันแล้วเป็นฉันผัวเมียกันแล้วมันไม่เลือนไม่จางหายไปไหนอย่างแน่นอนดังนั้นงานต่างๆก็ที่บอสบอยพูดเนี่ยปีหน้าเนี่ยทำไมถึงถ้าเจ้าภาพไหนอยากได้แอนเนี่ยก็ต้องจ้างเต็มวง มันก็อยากจะให้เนี่ยแอนไม่ต้องวิ่งงานนะครับก็จะสุขภาพก็จะได้ดีขึ้นไม่เหนื่อยไม่อันตรายด้วยเพราะการวิ่งงานก็ต้องยอมรับว่ามันมันมีผลกระทบมันมีความเสี่ยงหลายๆด้านแล้วก็ ถ้าแอนมาขึ้นนะครับใจเกินร้อยเนี่ยตลอดบ่อย ทางทีมงานวงอรดีแบนด์ลูกน้องอีกล่ะก็จะตกงานไปด้วย
ขอบคุณทุกคนครับ
นะครับมันมีเหตุผลหลายๆอย่าง สำหรับในช่วงนี้แล้วก็บอสบอยก็ให้ดูแล้วว่าจัดให้มีวันหยุดนะครับวันหยุดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเจ้าภาพไม่ได้จ้างนะครับจัดให้มีวันหยุดที่ไม่ได้ รับงานแล้วก็ให้ตรงกันกับ วงของอรดีแบนด์ นะครับ
หกโมงสิบนาทีเดี๋ยวผมขอ
อันนี้มันสามารถบริหารจัดการได้อยู่แล้วนะครับใน
ลาพี่น้อง ไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคร
เรื่องนี้ดังนั้น ปีหน้าเนี่ยัปีนี้ทั้งปีนะครับ
บ ฝากบอสแอลไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโปรโมชั่นอยู่
หรือว่าปีหน้าเนี่ย มีการวางแผนในการ
อย่าลืมทุกคนอย่าลืมเข้า
รับงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนคลับสบายใจได้อย่างแน่นอนว่าไม่เลือนลางไปไหนนะครับ
ซื้อบัตร คุณ
รัก
ไปเก็บเงินมีเงินเก็บเด้อ
กันเสมอแบบนี้แหละแต่
เอ่อสิได้
เหมือนบอสบอยพูดแหละการกระทบกระทั่งกันหรือว่าความ
บ่แต่จริงๆคือแอน
นอยความหึง
กับผมคือกันนี่คือเป็นคนมักเฮ็ดงาน
มันย่อมมีทุกคู่เป็นสัจธรรม
คันได้หยุดเกินสามมื้อแล้วรู้สึก
ของชีวิตคู่นะครับ
รู้สึกเบื่อแล้ว ถ้าได้หยุดอยู่ซื่อๆ